สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบ๊ทมาหาเว็บแชทใช้กันอีกแล้วนะคะ เราเน้นฝึกภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราก็แชทไปเรื่อยๆนะคะ โบ๊ทใช้เว็บแชททั่วๆไปอ่ะจะได้คุยกันหลายๆคน ใครที่เล่นแล้วเจอคนที่มาคุยในเรื่องของเซ็กส์บ่อยๆเนี่ย คุณต้องหัดรับมือดีๆนะคะ แล้วก็เลือกคนคุยเด็กมากก็ไม่คุยนะคะ ผู้ใหญ่ที่คุยได้ก็คุยนะคะ เว็บนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ลองดูส่วนเว็บที่แชทบ่อยๆ จะเป็นแชท ไอ บี นะคะ เว็บนั้นเนี่ยเราปฏิเสธเขาก็ไม่ตื้อไม่ทำให้เรารู้สึกลำบากใจหรือรำคาญใจนะคะ ส่วนเว็บที่เล่นแล้วไม่ชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีเด็กเยอะคือแชท วาย เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วมีอีกหลายอันเลยอะ่ะโป๊ search ดูนะคะโป๊ไม่ได้ทำให้คุณดูวันนี้ เป็นของ วาย เก้าสิบเก้า เนี่ยหลายตัวเลยนะ เวลาคุณ search หานะคะ ลองดูดีๆนะ วันนี้มาลองดูตัวนี้แล้วกันนะโป๊ก็เพิ่งเปิดเจอเนี่ยแหละ แชทโอโก มันเป็นเว็บ muchfriend dot com นี่ไง muchfriend dot com นะคะ แชทโอโก มีแบบล็อกอินและไม่ล็อกอินนะ เห็นเป็นรูปอย่างนี้น่าจะเป็นเด็กเยอะเหมือนกัน ลองดูก่อน อยู่ที่ด้านล่างนะคะ มีวิดีโอแชท มีแชทกับคนแปลกหน้า ลองคลิกที่แชทกับคนแปลกหน้าดูก่อน เป็นยังไง ก็คือมี start chat now เหมือนกันนะคะ เขาก็มีกฎระเบียบไม่ให้ส่งภาพโป๊อนาจารแต่โบ๊ทเคยเล่นอยู่เว็บหนึ่ง โอ้โห ส่งมาให้โบ๊ทรับไม่ทันเลยจ้า อ่ะ ทีนี้เป็นกรุ๊ปแชทก็มีนะ กรุ๊ปแชท อ่ะ แล้วก็มันมีวิดีโอแชท ลองคลิกวิดีโอแชทดูนะคะ เขาก็มีวิดีโอแชท for free น่าจะต้องลงทะเบียนด้วย อ๋อ อันนี้เขาบอก without registration ด้วยนะ อ่ะ ผมจะลองคลิกดูนะคะ ก็ต้องใส่อีเมล ใส่ password ด้วย อ่ะ ลองดูดิ มันต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนมั้ง ถ้าเกิดไม่ได้ลงทะเบียนไม่น่าจะได้นะ อ่ะ enter as guest อ่ะ เขาให้เป็น guest ก็ได้ อาจจะชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดี เดี๋ยววดขอคิดก่อน friend ดีกว่า fifty fifty ดีกว่า เอ้ย เอา เอ้ย เอา fifty เอา เอา สี่สิบเก้า เอา friend forty-nine อ่า แล้วก็ใส่เพศไป แล้วก็ enter จะเจออะไรบ้างเนาะ room lobby มันเข้ามาใน room lobby นะ ไม่มีวิดีโออะไรนะจ๊ะ เป็นแค่ห้องแชทธรรมดาเอง แหม เราก็ตกใจ นึกว่าเราจะเจออะไรน่ากลัวน่ากลัว น่าจะใส่รูปไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ อันนี้ไง Camera Webcam ก็ on อยู่นะ Room หนึ่ง User หนึ่ง Lobby อ่ะ ถ้าจอย จอยไป ก็คือของเราเองนั่นเอง อันนี้คือ Room List ไม่มีอะไร รับ by row ไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ งั้นเราลองไปที่แชทได้ปกติดูนะ Stranger Chat คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ Start Chat Now เนี่ยคนชอบมาส่ง เอ เอส แอล คือข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาบอกเว็บก็บอกว่าให้ทักอย่างอื่นไม่ใช่ เอ เอส แอล อย่างงี้ muchfriend dot com ก็คือเว็บนะคะ เอ็ม สิบเจ็ด อันนี้น่าจะเป็นอายุเด็กๆ ถ้าเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวลองดูนะ Home สิ Group Chat Stranger Chat Video Chat อ่ะลองเอา Stranger Chat ดีกว่า มี Chat with Voice ด้วยนะ แชทโดยเสียงด้วยนะ แล้วก็ Mobile เล่นในโทรศัพท์ก็ได้นะคะ อ๋อ เราสามารถจะแชร์วิดีโอแชร์ภาพได้นะคะ อ่ะ Stranger Chat สิ Start Chat now มาที่เดิม อ่ะ เขาให้มาเราลองให้ไป เขาบอกว่า your chat has been disconnected เขาบอกว่าแชทของเราอ่ะ มันหลุดไปแล้ว อ่ะ click here to chat again โอเค ให้ ให้มั่ง เขากำลังพิมพ์นะจ๊ะ เขากำลังพิมพ์ ดู doing good น่าจะเป็นวัยรุ่นนะคนเนี้ย super โปรดบอกซูเปอร์เลย สุดๆเลย เขาบอก nice ก็เลยถามเขามั่งแล้วยูล่ะ โอเค ก็เลยว่าโบทได้ใหม่อยู่ อาจจะแก่ไปก็ได้ <laughs> น่าจะเป็นเด็กอะ จะหนีหรือเปล่า เขาถามว่าเรามาคุยกัน แล้วก็ถามว่าอยู่ที่ไหนโบก็บอกว่าอยู่อเมริกา เขาบอกเขาอยู่ออสเตรเลีย คู่ เราก็บอกคู่ เหมือนวัยรุ่น วัยรุ่นชอบบอกคู่ เดี๋ยวดูดิ <laughs> เด็กอายุเท่าไหร่วะ มาถามเขาว่าอายุเท่าไหร่ เราก็บอกตัวเองว่าโบทห้าสิบแล้ว เห็นไหมว่าแล้วเด็กอ่ะ เขาถามว่าเราทำงานไหม แต่ยี่สิบเจ็ดก็ใกล้จะสามสิบแล้วนะ <laughs> เขาบอกอ๋อไม่เป็นไรหรอก เขาถาม โบก็บอกว่าเออโบตกงานไม่มีงานเศร้า เขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไร What profession had you been in เขาก็ถามโบว่าอาชีพอะที่อยากเป็น เขาบอกว่าก็ไม่แน่ใจแต่อยากจะเป็นช่างภาพนะ แต่ เคยทำแต่งานบ้าน เขาก็บอกว่าเขาอะทำงาน ผมก็เลยถามเขาว่าเขาทำอะไร What do you do? เขาบอกว่าเขามีร้านเป็นของตัวเอง ผมก็เลยถามเขาว่าเขาขายอะไร Furniture oh my god เขาขายเฟอร์นิเจอร์ ก็ถามเขาว่าแล้วไอเนี่ยมันเป็นธุรกิจดีไหมในช่วงโควิด เขาบอกเออมันก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ มันก็ดีขึ้น เขาบอกเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาถามว่าพี่โอ๊ตเป็นคนดูแลบ้านประจำใช่ไหม เขาก็น่าจะถามว่าต้องแต่งงานหรือยังนี่เดี๋ยวเดาได้เดี๋ยวเขาต้องถามพี่บอกใช่ แต่ก็อยากที่จะหาเงินได้นิดๆหน่อยๆเพื่อจะเป็นเงินเก็บของตัวเองเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปทั่วๆเดินทาง พี่ก็จะถามเขาว่า โอ้ to mountain or Europe เขาถามเขาว่า และที่เคยไปมาไกลสุดเนี่ย ที่ไหน อ่า ใช่ travel travel คือ คือ therapy เขาบอก traveling คือ therapy โดยสรุปนะคะ คนนี้นี่ไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องเซ็กหรือเรื่องทางเพศใดๆเลยนะคะ แล้วเราก็คุยกันไปถึงว่าโป๊อะอยู่ที่อเมริกากับสามีอเมริกัน เพราะตอนแรกเราไม่ได้แนะนำตัวกัน คือเวลาคนเราคุยกันแบบไม่รู้จักกันเนี่ย คนที่ไม่ได้ใส่ใจว่าเราจะเป็นใครอันเนี้ยคุยไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องมาถามชื่อ ไม่ต้องมาถามสถานะหรืออะไรค่อยๆคุยไป ก็จะค่อยๆคุยไปเองนะ อย่างโป๊ก็จะค่อยๆคุยไปเรื่อยๆ เขาก็บอกอ้าวยูไม่ได้เป็นอเมริกันเหรอ โป๊ก็บอกเขาไม่ใช่เป็นคนไทยแต่งงานกับอเมริกัน เขาก็เลยถามอ้าวแล้วมาได้ยังไงแล้วจัดการชีวิตกันยังไง คือบางอย่างเนี้ยไม่เข้าใจความหมายในประโยคเขาก็ถามเขาได้ว่าเออยูหมายถึงว่ายังไงเหรอ เขาก็จะอธิบายให้นะคะ คุยโดยรวมก็คือเขาอะอยากที่จะไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียว เพราะยังไม่เคย ตอนแรกโป๊เข้าใจว่าเขาอะเดินทางคนเดียวอยู่แล้ว ตอนหลังเขาบอกว่าไม่ใช่ เขาแค่คิดว่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวดูบ้าง แต่เขายังไม่เคย ผมก็เลยถามถึงว่าอ่ะเราไม่มีแฟนหรอ เขาบอกตอนนี้ไม่มี ก็แสดงว่าเขาว่าเคยมี แล้วผมก็เลยตัดบทว่า งั้นฉันต้องขอตัวแล้วล่ะ คุยกันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ พวกก็เริ่มหิวแล้ว ใกล้ๆจะบ่ายโมง เขาก็ถามว่าอายุจะไปแล้วหรอ บอกใช่ แล้วก็บายบายกันเสร็จ เขาก็ก่อนจะไปเขาก็บอกว่าขอเตือน ขอแนะนำว่าแชทอย่างเงี้ยให้ระวัง พวกก็บอกรู้ เพราะว่าไออะเล่นมาตั้งแต่อายุสิบแปดแล้ว เขาบอกห้าสิบแปดเลยเหรอ บอกใช่ แต่ตั้งแต่แต่งงานเนี่ยไอก็ไม่เล่นอีก แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นอีกเนี่ยแหละ แล้วโบก็อยู่แป๊บนึงถ่ายรูปข้อความเอาไปให้ ในกลุ่มดูกันไง ฝึกภาษาอังกฤษ เขาก็เข้ามาทักว่า อ้าว ยูยังอยู่อีกเลย แต่โบก็ไม่ตอบ โบก็ออกไปเลยนะคะ เอามาให้ดูกันนะคะ ใครที่ภาษาอังกฤษพอได้ เข้าไปเล่นเลยนะคะ เล่นฝึกภาษาอังกฤษได้ คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะเจอใครในเว็บแชทนะ ถ้าเป็นเว็บเดทก็ว่าไปอย่าง เว็บแชททั่วๆไปเนี่ย ไม่เหมือนเว็บเดทนะคะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะเจอคนดีๆก็ได้ ต้อง ลองดูอะค่ะ ลองดู เพราะว่าตอนโบแชทตอนอยู่ไทยอะ โบก็เจอแฟนคนที่คบจริงจังจากเว็บแชทเหมือนกัน ก่อนที่เราจะตกลงเป็นแฟนเราก็คุยกันธรรมดาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องแชทนะคะ สอบถามได้นะคะ ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษส่วนตัว ก็ถามรายละเอียดมาเหมือนกันนะคะ เข้าไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็ได้คุยกับโบ๊ทนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ